อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับได้คลิปเกมซีใน Minecraft Pocket Edition ในซีซั่นสองนะครับ วันนี้เราจะมาทำ quest ที่มีชื่อว่า ไปนรกกันนะครับ ก่อนอื่นนะผมขอปรับอะไรนิดหน่อยนะฮะ โอ้เสียงดังไปไหมเอ่ย โอเคนี่ก็เบาไปนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเอาเตรียมของก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ อืม ของที่เราต้องเตรียมไปเลย นี่อันนี้ อันนี้ โหเนื้อเยอะมากเลยเนื้อ นี่แหละแป๊บหนึ่งนะ โอเค เนื้อเยอะครับเนื้อเยอะ โอเคเดี๋ยวผมขอเอา obsidian ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวขอเอาอันนี้ไปด้วยนะ obsidian นี่สิบอัน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต่อบล็อกไปตรงนู้นแล้วกันนะฮะ โอ้ยซอมบี้จิ๋วนะซอมบี้จิ๋ว ไม่มีธนูเสียดายมาก ถ้ามีธนูนะมันยิงตายหาไปแล้วนะ เอ้าลืมคราฟไฟเช็คมา เวรละ เดี๋ยวผมขอไปคราฟไฟเช็คก่อนนะฮะ จะปักไฟไปด้วยนะ เอ้ย โอเค เดี๋ยว เดินทางเดียวนี่มันยากมากนะ เออตกไปนี่หายบรรลัยเลย หายเลอะนะฮะ อ่าฟินมา ชิบหายกูมีฟินไหมวะ ชิบหายแล้วไง มีกาเวลไหมวะ อ่า มีหกอัน ก็แล้วแต่ดวงนะเนาะ เดี๋ยวออกไปปั๊มข้างนอก ขอฟินหนึ่งอัน อ่า ได้อันหนึ่งนะ ถือว่ายังดีอยู่นะ เอาฟินมาครับกับ นี่ก็ได้เป็นนี่ โอเคไปเลย โอเคที่ผมเวลสิบสองแล้วเนาะ เดี๋ยวรอให้เวลเยอะๆก่อน เดี๋ยวผมจะไปอัปเกรด หรือว่า enchant นั่นเอง โอเค ซึ่งผมจะสร้างตรงนี้แล้วกันเนาะ เพื่อให้มันสวยงามๆ งามๆสวยๆนั่นเอง สาม สี่โอเค ตรงนี้หนึ่ง โอ้ย ไม่ใช่ ตรงนี้หนึ่ง วางแบบนี้นะ เดี๋ยวผมขอปรับ โอ้ย จะได้ อ่า จะได้วางไม่ ไม่ นั่นนะฮะ เดี๋ยว อืม โอเค แล้วก็วางนี้ แล้วก็ อันนี้ นี้ แล้วก็นี้ โอเค จุดไฟ ปั๊ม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  แป๊บ เอ้ย เสร็จแล้วแหลกมากเลยนะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เข้าไปใน เข้าไปในนรกครั้งแรกของซีซั่นสองนะครับ รู้สึกว่า แหลกมากนะ โอ้ โอเค โอ้โห อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย มี โซแซนด้วย ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยฮะ เชี่ย เฮ้ย อะไรวะ ตัวอะไรอะ เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร บักกะโฮเหรอ เฮ้ย เสียตายไปแล้วไง จะมีเนื้อกินไหมเนี่ย เดี๋ยวขอหลบแป๊บนึงนะ ยังไม่ชำนาญกับ การมานรก รู้สึกมันแหลกมาก ปากกาโฮแน่เลยผมว่า เนาะ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด โอเค normal ถูกต้อง อืม เดี๋ยวผมขอเดินไปตรงนู้นแป๊บโอ้ แลกคอร์ส แลกควอสคอร์ส เชี่ยแล้ว อย่างนี้เดี๋ยวผมอะ ไม่ละว่า อือหือ เดี๋ยวผมขอไปดู ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ว่ามันมีอะไรอุ้ย ว่าแล้วแก๊สอยู่นั้นนี่เอง แก๊สว่าเหรอเออน่าอยู่นั้นน่ะนะฮะ โอเคนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราจะไปขุดป้ายออกกันนะครับ แม่ง แหลกซุปเปอร์แหลก มีทั้ง ฝนตกแล้วก็ประตู Nether แล้วก็วัว อยู่ใกล้ๆ ซุปเปอร์แหลกนะฮะเขาเรียก ถ้าใครไม่ดีแหลกก็แหลกเด็กนะโอ้ตายตาย นอนซะเอ้านอนไม่ได้เวน อยากจะบ้าตาย เดี๋ยวขอเก็บอะไรสักอย่างก่อนนะ อะไรสักอย่าง โอเค อืม เอาของฝากเก็บก่อนของฝาก อืมโอเค แหลกมากเลยวะ โอเคนะครับก็เอ่อกดกดไปออก ฟาร์มบัวไม่ใช่ ใบนรกครับเหลือสอง quest ที่เราต้องทำนะฮะ โอเค quest สอง quest นั่นเอง เดี๋ยวผมจะทำให้ไม่ช้าหรอกนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไม่จบคลิปก่อน เดี๋ยวขอทำ ชุดเกราะก่อนนะฮะ ชุดเกราะ เหล็กนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวขาดอีกสองอัน คุณแหลกมากเลยอะ โคตรแหลกเลย ทำดาบเป็นชั้นด้วยดาบแล้วก็ อือหือเราต้องทำเยอะเลยแหละ โอเคนะเดี๋ยวเราขอเอา อือหือ เอามา จะลองขอลองอัปเกรดหน่อยนะฮะ อ่า เริ่มจากหมวกก่อนเลยนะฮะ ยัดลาปิดไป นี่อะไรเนี่ย บาร์โพชั่น บาร์โพชั่น คืออะไรอ่ะ มาโพชั่นแล้ว มันจะมาหาเฮ็ดอะไร นี่ เฟียเทอร์ฟิลลิ่ง กันกระตกเหรอ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ สมัยคืออะไรไม่รู้ อันเบคริง เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีฟอร์อ่า ฟอร์จูนสอง เวลสามสิบ ฟอร์จูนสอง มึงหลอกกูไว้ นะ เดี๋ยวก่อน ต้องดูให้ครบก่อน สมัยบิกกิ้ง โอ้ไฟเป็ด เจ็ดเค โอเคนะครับ เดี๋ยว ขอทำการใช้ แล้วก็จากลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ